สวัสดีครับผมจิกิดูไปดูปูนานักเล่นเกมอันดับบ๊วยที่ห่วยที่สุดในโลกกลับมาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะฮะจากเมื่อวานนี้นะครับ Animal Crossing New Horizons เขาได้มีการอัปเดต อัปเดตมาหลายวันแล้วนะครับซึ่งเมื่อวานนี้ผมได้ทำการซื้อ ไอเทมแต่งเกาะ ของ Mario นะครับ เขาได้มีการอัปเดตมาแล้วผมได้ซื้อไปห้าชิ้น ซึ่งซื้อท่อไปสี่แล้วก็ซื้อไอ้บล็อก ตัวที่เป็น อะไรที่มัน มีหนามนะฮะแล้วมัน ขึ้นลงขึ้นลงได้นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เราจะเข้ามาดูว่าของมาส่งกันหรือยังนะครับไปไปดูกันเลย อ่า เปิดเกมเข้ามาก็จะเจออิซาเบลนะฮะ มาทักทายกันสวัสดีวันพุธ นะเขาก็จะ เป็นประชาสัมพันธ์ของเกาะนี้นะครับ รอสักครู่อ่าโอเควันนี้ฝนตกวะเนี่ยเฮ้ย ฝนตกว่ะกางร่มก่อน เดี๋ยว อืม ไปรษณีย์มาแสดงว่าต้องมีของมาส่ง ไหน ลองดูดิ โอเค อะไรคุณแม่ให้ของขวัญมาเหรอ เอวาส่งจดหมายมาหาเราโอเคนี่ไงนุก ช้อปปิ้ง อืม ของเต็มเหรออ๋อเดี๋ยวอย่าเพิ่ง เอาอะไร เอาอะไรวางได้เนี่ย ของมันเต็มแล้วอะ เดี๋ยว เข้าบ้านก่อน วันนี้ฝนตก ฝนตกเปียกหมดเลย อืมทำการเก็บของ อ่ะเก็บก่อน มีอะไรเก็บได้บ้างเนี่ยอ่ะเก็บ เก็บไป เก็บอะไรได้อีก อันนี้เก็บไปก่อน อันนี้ยังไม่เก็บ โอเคเอาเท่านี้ก่อนแล้วกัน น่าจะพออยู่นะ ไปที่ตู้ไปรษณีย์กัน เราจะไปเอาของมาเพิ่ม ปุ๊บกางร่มปั๊บอืมร่มหมีน้อยเห็นไหมน่ารักสดใส หมีน้อย อ่าปุ๊บ แล้วแล้วก็มาดูตรงนี้ปุ๊บ เปิดดูเลย ท่อ ท่อ แล้วก็ท่อ อีกอันนึงก็ท่อโอเค เดี๋ยวเราจะวางท่อกันไว้ตรงไหนดี วางท่อไว้ตรงไหนดี เอาไว้แถวๆเนี้ยหนึ่งอัน เอ๊ะ ลองวางไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว หาที่วางท่อก่อน ตรงนี้ได้ไหม อ่ะท่อวางปุ๊บ โอเค เดี๋ยวนะ จัดให้สวยก่อน อืม โอเค ตรงนี้น่าจะเหมาะอยู่ไม่บางเป็ดไม่บางห่วง แล้วก็เอาตรงไหนอีก วิ่งไป ท่อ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 วางท่อไว้ตรงไหนดี ช่วยกันคิดหน่อยว่าวางท่อไว้ตรงไหนดี ตรงนี้ได้ไหม อืม ปุ๊บ โอเค ดันเข้าไปหน่อยนึง โอเค ไว้ตรงนี้ ไว้ตรงไหนอีก วางท่อเราจะเอาท่อไปวาง หาดูท่อเอาท่อวางไว้ตรง ตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวถังขยะหลบปุ๊บ เอาท่อมาวางไว้ตรงนี้ โอเค สามที่แล้วนะ อืมลงไปตรงนี้เอาไว้ตรงนี้ดีกว่า อันนี้ต้องใช้บันไดปีนลงไป เวลา เออ เวลาไอ้ พ่อค้ามา เราจะต้อง มาตรงนี้ ใช่ไหม ปึ๊บ เอาท่อมาวาง ไหนละท่อ อืม อุ้ยติดไป เดี๋ยว โอเค ดันไปได้ไหมโอเค อ่ะเดี๋ยวเราลอง เข้าท่อดิโอเคมุดเข้าท่อไปแล้วโอ้ยท่อมาริโอโผล่มาตรงนี้เฮ้ย เออเข้าท่าดีวาร์ปเหมือนวาร์ปลองเข้าอีก อืม มันจะสุ่มหรือเปล่าสุ่มที่ขึ้นหรือเปล่า มันไม่สุ่มที่ขึ้นเหรอเดี๋ยวลองดูตรงนี้ดิ เมื่อกี้มีตรงไหนบ้าง ปุ๊บ ไปโผล่ตรงไหนเนี่ย อ๋อมันจะสุ่ม อ๋อ มันคือล่าสุดมันอยู่ตรงไหนมันก็จะไปตรงนั้นใช่ไหม อ่า สังเกตดูตรงนี้ เราจะมาโผล่ตรง ลานพิพิธภัณฑ์ตรงนี้ แล้วเราก็จะไปอยู่บน ภูเขา นี่ ทุ่งดอกไม้ อ๋อ เป็นประมาณนี้ มันไม่ได้สุ่มนะครับ ล่าสุดอยู่ตรงไหน มันก็จะไปโผล่ตรงนั้นนะครับ ตรงนี้ยากขึ้นลก เก็บก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะลองดูไอตัว ไอเทมที่มัน เฮ้ย ไม่ได้เก็บ ไม่ได้เก็บ ไม่ได้เก็บหิน เราจะเอาไปไว้ตรงไหนดี ตรงนี้เป็นที่ของเล่น เอามาวางไว้แถวนี้ดีกว่ามั้ง ลองดูนะ อืม ต้องหันหน้า ปึ๊บ อืม นี่ไง เฮ้ย โอ้ย มันขวางไว้อะ เฮ้ย ไปไม่ได้ เฮ้ย ไปไม่ได้ อ๋อ มันจะเป็นทางขวางไว้เลย ห้ามผ่าน ประมาณนี้ โอ้ย ล็อกทางไว้เลยตรงเนี้ย โอเค เดี๋ยวไปไว้ตรงอื่นดีกว่า ทางที่ไม่สามารถเข้าได้ เฮ้ย วันนี้มีคนมา รับซื้อปลา ต้องตกปลามาขาย เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่ง เก็บหญ้าก่อน มันขึ้นรกเยอะขนาดนี้ อืม ฟอสซิลนี่ก็ขึ้นเยอะเหลือเกิน ได้ฟอสซิลมาอีกอัน กบหลุม เดี๋ยวเอาของไม่จำเป็นเข้าไปขายก่อน นุกแคนซี่ มาแชร์มาซื้ออะไรอ่ะ สวัสดียินดีต้อนรับสู่นุกแคนซี่ ทำไมเสียงพวกนายเป็นอย่างเงี้ย ไม่รู้วันนี้เสียงมันเปลี่ยนฝนมันตกก็เลยเสียงเป็นแบบนี้ อ่ะเอานี่ขายไปก่อนเลย ที่ไม่จำเป็น อันไหนดี เออ ขายไปเถอะ อืมขายไปเท่านี้ก่อนนะ เออจะจะขอตีราคาก่อนละกัน หนึ่งพันสิบห้าเบล โอเค มาเชล อ๋อ นี่ ถ้วย coffee นี่น่าซื้อดีเนาะ นี่นี่นี่ นายจะเอาอะไรอ่ะ ฉันมีอะไรจะให้นายอ่ะ เฮ้ย จริงเหรอ มันจะเซอร์ไพรส์มากเลยนะ ถ้านายให้ฉันน่ะ ฉันจะให้ เออ ให้ ให้เสื้อนายดีกว่า อืม เอาไป เฮ้ย นายให้เสื้อฉัน รู้สึกว่า นายเคยให้ฉันไปทีหนึ่งแล้วหรือเปล่า ไม่ใช่ อ๋อ ยังไม่ได้ให้ โอเค นี่เอาไป ตะเกียงน้ำมัน อ่า ขอบคุณที่มาอุดหนุน ขอบคุณ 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 ฝนก็ตก โอ้ย เดี๋ยว เอาเป็นว่าเรามาสั่งของกันเพิ่มดีกว่านะ ชุดมาริโอนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสั่งกันเพิ่ม ว่าจะเอาอะไรเพิ่มนะครับ ต้องรอทำการส่งของด้วยนะฮะ พรุ่งนี้ถึงจะได้อีกหนึ่งชุด อ่า กด อาร์ นะครับ อืม เอาอะไรดี เอาดอกไม้ไฟดีไหม เอาเห็ด เอาตัวนี้หนึ่งอัน หนึ่ง สอง สาม สี่ เอาดอกไม้ไฟดีกว่า ห้า โอเค ครบห้าชิ้นแล้ว ก็จะได้เหลือเท่านี้นะฮะ อ่ะ เอาเป็นว่า แล้วก็ซื้อของได้วันละห้าชิ้นนะครับ จะทำการส่งพรุ่งนี้นะฮะ อ่ะ เอาเป็นว่าก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับใครที่จะซื้อชุดแต่งเกาะของ มาริโอ นะฮะ บนเกม Animal Crossing New Horizons นะครับ ก็มาซื้อที่ตู้ Nook Stop ตรงนี้นะฮะ สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง สิบหก Geek Channel ด้วยนะฮะ จะมีคลิปให้ท่านได้ดูเรื่อยๆนะฮะ และเพิ่งลงไปนะครับ คลิปแนะนำเกมนะครับ ล่าสุดนะฮะ แล้วก็ อย่าลืมติดตามชมนะ จะมีคลิปเกมให้ท่านได้ดูเรื่อยๆ จะวนเวียนกันไปเล่นสลับกันไปมานะฮะ เกม จะเน้นไปทาง Nintendo นะครับ ส่วนใหญ่ตอนนี้นะฮะ อ่ะ เอาเป็นว่าไปแล้วครับ สวัสดีครับ